นางขวัญตาโพธิสาร
ก็เป็นน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมเกาะดอนต่ำของเรา เกาะดอนต่ำของเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า นะครับปีนี้ล้น ถูกต้องครับ น้ำโขงล้นครับเข้าไปครับพี่ครับ
วีแก้วอาสา นายเพชรสุขกันหา นางอุ่นโพนายคำพันธ์สุขา นางบุญแรมโพพิเสน นายบัวพันธ์สุขา นายสังทองนันทะ นายบุญเต็งแสนพันธ์ นางกองแสงจันลา นายอุทัยโพธิเสน นายแสวงวัชริคำพาจันทร์ นางอุ่นเรือนภูตินัน นางนวลจันทร์อุดมศิลป์ นางอรพินปันสวัสดิ์
พอดีเห็นพี่เดชว่าช่วงนี้น้ำท่วมที่ บ้านเขาพอดีอะค่ะเพชรก็เลยว่าเอ๊ะตรงนี้มันใกล้ๆกับที่เพชรทำงาน ห้วยโมงก็เลยมีโอกาสนะคะ เอาของเล็กๆน้อยๆน้ำใจนะคะ มามอบให้